สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็วันนี้ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรก็ มาอัปเดตข้อมูลให้กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูลักษณะสภาพอากาศครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับฝนเริ่มที่จะลดลงนะครับเนื่องจากว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มมีกำลังแรง มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ประกอบกับมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ จะเห็นว่าขวามือจะมีพายุนะครับเมวานะครับกำลังเคลื่อนที่ด้านตะวัน ตกเฉียงเหนือเล็กน้อยนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ พายุลูกนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับมีความเร็วลมรอบศูนย์กลางสูงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอยู่ห่างจากประเทศไทยมากนะครับก็ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่ก็อาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมไกลๆนะครับก็คือเป็นเหนี่ยวนำทำให้ประเทศไทยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้นก็จะเป็นผลดีส่งผลทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนวันแรกนะครับเป็นวันเสี่ยงนะครับคือวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับเนื่องจากปัจจัยสองปัจจัยนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึง สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็มีปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยช่วงนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็เป็นลมที่พัดเอาความชื้นมาจากฝั่งอันดามันนะครับ เข้ามาพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยพัดเอาฝนนะครับ เข้ามาสู่ประเทศไทยส่งผลให้ จะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นในขณะเดียวกันก็ประกอบกับมี หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้นะครับณวันนี้นะครับช่วงดึกๆวันนี้ก็คืออยู่แถวนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมตัว L ตัวนี้นะครับอยู่แถวเวียดนามนะครับก็จะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ก็จะไปส่งผลทำให้เกิดฝนตก มากขึ้นนะครับ วันนี้หย่อมตัวนี้อยู่แถวประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็คาดว่าอีกวันสองวันก็จะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยแล้วก็ลงสู่อ่าว ฝั่งนี้ของประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศเมียนมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะเช่นนี้นะครับก็ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นนะครับนี่คือการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของหย่อมตัว L นะครับก็ จากวันที่เจ็ดก็จะอยู่แถวเวียดนามนะครับเวียดนามนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ผ่านอ่าวไทยแล้วก็เข้าประเทศไทยแล้วก็ลงสู่อ่าวตะมาบันของประเทศเมียนมานะครับ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับ โดยที่ก็ครอบคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งหมดนะครับก็ระมัดระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับก็นี่เป็นประกาศล่าสุดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนในวันนี้นะครับก็คือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมเนี่ยจะมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างจะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยลงสู่อ่าวตะมะบันประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งองค์ประกอบสององค์ประกอบนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ก็อุตุแจ้งเตือนนะครับให้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับ เน้นโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ที่คาดว่าจะมีโอกาสฝนตกหนักนะครับก่อนที่จะไปดูกราฟิกสีเหลืองนะครับของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ประกอบไปด้วย หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคใต้ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้นะครับวันแรกนะครับย้ำว่าเป็นวันแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมซึ่ง ฝนจะตกมากไปจนถึงวันที่สามสิบ พฤษภานะครับ ซึ่งพอหลังจากเมื่อกี้นี้ก็เอามาพลอตนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มาพลอตเป็นในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงภัยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ ก็เป็นพื้นที่เตือนภัยนะครับระมัดระวังนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศวันนี้นะครับ จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับย้ำว่าฝนช่วงนี้ก็จะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ สำหรับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงก็ประกอบไปด้วยนะครับ ภาคอีสานตอนบนนะครับก็จะมีหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับก็ ทั้งหมดห้าจังหวัดอีสานตอนบนนะครับหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็อีสานตอนล่างอีก ห้าจังหวัดนะครับประกอบไปด้วย นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในวันนี้นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดนะครับภาคตะวันออกเจ็ดจังหวัดประกอบไปด้วย ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ ในส่วนของ ฝั่งนี้ก็จะมีภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ สำหรับในส่วนของภาคใต้นะครับประกอบไปด้วย เจ็ดจังหวัดนะครับภาคใต้ประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดได้แก่ระนองนะครับระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลนะครับนี่คือในส่วนของภาคใต้นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับก็อีสานตอนบนห้านะครับอีสานตอนล่าง หก ขออภัยนะอีสานอีสานตอนบนห้าใช่ถูกแล้วครับอีสานตอนล่างอีกห้านะครับเป็นสิบนะครับ แล้วก็ทางภาคตะวันออกอีกหก เจ็ดนะเป็นสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทางภาค ใต้นะครับ อีก หกนะครับเป็น ยี่สิบสามจังหวัดนะครับที่เสี่ยงภัยที่มีโอกาสที่จะเกิดพื้นที่ ฝนตกหนักแล้วก็ เฝ้าระวังนะครับพื้นที่ลาดนะครับเชิงเขาแล้วก็ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตเช้านี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่ได้อัปเดตข้อมูลแล้วก็ทางส.เกษตรวันหยุดก็นำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ฝนน่าจะตกประมาณช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับท่านผู้ชมก็ระมัดระวังนะครับ ในส่วนของยี่สิบสามจังหวัดนะครับ ยี่สิบสามจังหวัดในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ